ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน แอปวิ่งงานนะครับของตัว Monkey Delivery นะครับผม อันนี้คือเสียงเวลาเรามีออเดอร์นะครับผม ลักษณะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราคลิกเข้าไป อันนี้นะครับ ออเดอร์ที่ผมจะสอน ให้ทุกคน เวลาจะรับงานนะครับ อันนี้เราสามารถดูได้ว่า เราอยู่ห่างจากร้านค้ากี่กิโลเมตร เวลาที่จะถึงร้านเห็นปะช่องด้านล่าง คือ 5.8 กิโลเมตร เวลาจากร้านไปถึงลูกค้าก็คือ 5.1 กิโลเมตร แล้วเราคลิกเข้าไป การที่เราจะดูหมุดร้านนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้ก่อน กดเข้าไป ด้านล่างนะครับ จะเป็นหมุดของร้านที่เป็นรูปบ้าน ส่วนหมุดของลูกค้าจะเป็นรูปคนนะครับผม หมุดของร้านจะอยู่ด้านล่างเราก็คลิกเข้าไป อันนี้คือ GPS เราจะใช้ Google Map นะครับในการนำทาง เราคลิกมาหน้านี้แล้วให้เรากดเนี่ยตรงสามเหลี่ยมที่เป็นลูกศรข้างบนน่ะ กดเข้าไป ระบบมันก็จะบอกมาว่าเราขี่ไปทางไหน เราก็กดเริ่มนำทางไป สมมติ
ทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข 4169
เราขี่รถไปเสร็จแล้ว แล้วเราไปถึงร้าน เราก็อ่าน เราจะอ่านว่าออเดอร์นี้มีอะไรบ้างนะครับ เลื่อนมาปั๊บ เลื่อนลงมาข้างล่าง ดูรายละเอียดคำสั่งซื้อ เรากดเข้าไป ออเดอร์นี้มันมีข้าวมันไก่ทอด ผสมหมูแดงพิเศษนะครับ ราคาค่าอาหารคือ 552 บาท แล้วการที่เราจะต้องจ่ายเงินในร้าน ตอนนี้มันจะมีร้านที่แบบ 28% กับ 30% ซึ่งราคาในการหักตรงเนี้ยผมจะใส่ไว้ในโน้ตกลุ่มทำงาน เวลาเราจะจ่ายเงินในร้านเราเอา 552 นะครับ อันนี้สมมุติ ออเดอร์นี้ เราหัก 30% เป็นร้านอาหารที่เราหัก 30% นะครับ เอา 552 ลบ 30% อันนี้คือเงินที่ไรเดอร์จะต้องจ่ายร้านคือ 386 บาทจุด40 สตางค์ จากยอดเต็มตรงเนี้ยเราจะไปเก็บกับลูกค้า ส่วนยอดนี้คือยอดที่เราต้องจ่ายร้าน ไรเดอร์รับอาหารเสร็จแล้ว ก็ กดมาถึงร้านอาหาร กดออกจากร้านอาหาร แล้วจากนั้นเราจะไปหาลูกค้า เราก็ ดูรายละเอียดลูกค้าช่องด้านบน ชื่อไทยวัยวัฒน์นี่คือเบอร์โทรศัพท์ลูกค้า เราจะโทรหาลูกค้า ถ้าเกิด เราจะโทรหาลูกค้าเราก็กดจิ้มไปเลย เราก็โทรหาลูกค้าได้ แล้วเราจะดูหมุดลูกค้ายังไง เราติ๊กมาตรง หมุดลูกค้าช่องนี้นะครับ นี่คือหมุดลูกค้า ติ๊กเข้าไป ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้คือหมุดของผมมันไม่ได้อยู่ตรงร้านนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ตรงร้านแล้วก็มันจะขึ้น GPS ปัจจุบันให้ แล้วกดสามเหลี่ยมเหมือนเดิม จากนั้นเราก็เริ่มนำทาง ทีนี้เราก็ขี่ไปหาลูกค้าเลยครับ
หมายเลข หมายเลข4169
เราก็ขี่ไปหาลูกค้า เวลาถึงลูกค้าแล้ว เราก็จะกดปิดงาน การกดปิดงานคือเราเอาอาหารให้ลูกค้า แล้วลูกค้าจ่ายเงินมา เรากดส่งอาหารเรียบร้อยแล้ว จากนั้นประวัติการทำงานของเรามันจะขึ้นหน้านี้คือสำเร็จแล้ว แค่นี้แหละครับ หากไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มเลยครับผม ไอ้ส่วนเปอร์เซ็นต์ในการหักร้านอ่ะ มันจะมีร้านที่เป็นหลักๆคือ 30 กับ 28 ร้าน 28 มันมีไม่กี่ร้าน ผมจะโน้ตไว้ในโน้ตกลุ่ม พอจะเข้าใจกันนะครับ